Nice.
เอาล่ะทุกคนก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ yamato Studio อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ quest Simulai อ่า Simulation Universe หนึ่งกันนะฮะ พูดคุยกับเฮอร์ต้าเนาะ ไหนดูซิอัปเดตแล้วมีอะไรบ้าง Simulation Universe เวอร์ชันทางการ นาย อ่านายรีบลืมเวอร์ชัน beta ก่อนหน้านี้ไปซะ ในเวอร์ชันใหม่เป็นการ มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก อยากได้ราย อยากได้รายการอัปเดตไหม เธออธิบายมาก็พอแล้ว มาอธิบายมา นายนี่ไม่เกรงใจกันเลยนะ ก่อนอื่น สเต็ปเพจ ปรับ ปรับขั้นตอนไปเยอะมาก ตามที่เขาบอกไว้เป้าหมายการ ท้าทายของทุกครั้ง จะยิ่ง ชัดเจนขึ้น ฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ ถึงฉันจะเป็นอัจฉริยะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเข้าใจ เกมหรอก ดังนั้นก็เลย ก็แล้วแต่เขาแล้วกัน เวอร์ชั่นนี้จะให้อิสระมากขึ้น นายสามารถ จัดทีมของตัวเองได้อย่างละเอียด เลือกพรได้หลากหลายขึ้น และยังมีอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้น แบบสุ่ม แน่นอนว่าทุกครั้งก็จะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป ไอ้เหี้ยใครเปิดเครื่องเกียร์วะ สุดท้ายยังได้เพิ่มกลไกเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยให้นายปลอมเป็น อาคิวิลิได้ดียิ่งขึ้นด้วยอ๋อก็คือเดิมทีเรามันจำแลงกายเป็นอาคิวิลิเพอเพอแม่งก็เป็นอาคิวิลิจริงๆด้วยเนี่ยไอเนี่ยสเตโรลอนโลกหนึ่ง ว้าวนี่เป็น อะไรนะ Simulator Universe Version ทางการ ทีนี้ล่ะเกมจะได้เริ่มขึ้นอย่างแท้จริงแล้ว ในเวอร์ชั่นทางการจะมีโลก ที่น่าสำรวจมากมายอีกทั้งความยากจะเพิ่ม ขึ้นทีละขั้น และความสนุกก็จะค่อยๆถูก ปลดล็อกด้วยโอเคโอเคอ่ะ ไหนดูตรงนี้สิฉันได้มอบรางวัลคะแนนสะสมที่ได้หลังจาก ผ่านด่านแต่ละครั้งให้กับนายด้วย คลิกเพื่อดูรางวัลคะแนนสะสม อ๋อนี่ไง มีให้ตรงให้แต้มอะไรพวกนี้มาอ่ารับมาทั้งหมด โอเค refresh ทุกสัปดาห์คือเป็นรายสัปดาห์นะคะแนนเป็น refresh รายสัปดาห์ มา รีบไปสำรวจโลกหนึ่ง ตอนนี้เลยสิจะได้พบกับความสนุกแบบใหม่ ทีนี้ที่มีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม มานี่คืออะไรรางวัลผ่านด่าน ครั้งแรกโอเคมา เมื่อผ่านด่านจะได้รับคะแนนแปดร้อยโอเคโอเคไป นี่ไหนดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้นายสามารถเลือกคนรู้จัก มาเข้าร่วมทีมได้และสามารถ และความสามารถของพวกเขาก็จะเหมือนกับที่นายรู้จักในโลกความเป็นจริงด้วย มา เปิดใช้งานโอเคถ้าพร้อมแล้วให้คลิกปุ่มหนึ่งได้เลยจากนั้นเครื่องก็จะส่งนายไปยังโลกหนึ่ง โอเคก็จะเป็นอ่าลมกับอันนี้เป็นหลักใช่ปะ ก็จะเป็นลมไอ ไออันนี้ธาตุตัวนี้ผมจำไม่ได้ธาตุเรียกอะไรแล้วก็ อันนี้แล้วก็ไฟกับ โอเคใช้ตามนี้แล้วกันเนาะ ไปวาร์ปไปเลย ไหนดูสิ ขณะสำรวจ Simulator Universe จะสามารถได้รับ Cosmic Fragment เมื่อเริ่มต้นการสำรวจทุกครั้งจะได้รับโอเคก็คือเอามาซื้อใช่ไหม ไหน ได้รับ พรระดับหนึ่งหนึ่งพร อันนี้คือเอาไปซื้อใช่ป่ะก็เหมือนกับของ ไอ Honkai เนาะ ไอลงอาบิส Honkai อะ มา เพิ่มอัตรา critical ของการโจมตีต่อเนื่อง มา ไม่ต้องต้องใช้เป็นตัวหลักเป็นหลักก่อนในช่วงแรก มา ไม่แพ้เลย ไม่เอาดีกว่าเปลืองแต้มว่ะ
Let's begin.
เผื่อตายหมดนะจริงด้วยตายหมด มาได้รับพร เพิ่ม attack ตามปริมาณโล่ปัจจุบันของตัวละครแน่นอนว่าหลังจากได้รับการปลดล็อกแกลเลอรี่แล้ว นายจะได้รับรางวัลเกี่ยวข้องด้วยโอเคอ่ะมารับไป เอาพระเอกเป็นตัวหลักดีกว่า ไหนดูซิมีอะไรบ้างได้เจอกับอะไรเฮอร์ต้าจู่ๆแขนขาของคุณก็ไม่ฟังคำสั่งเฮอร์ต้า ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดใน Simulation Simulated Universe จำกัดการเคลื่อนไหวของคุณอีกแล้ว เสียงที่ไม่สบอารมณ์ของหุ่นเชิดดังขึ้นข้างหูทำไมนายไม่ทำลายเจ้านั่นล่ะ อะไรเหรอ ก็เจ้านั่นไงเฮอร์ต้ากล่าว อย่างเหลือทนของที่ปกตินายจะใช้ไม้เบสบอลทุบทำลายเวลาเดินอยู่ข้างทางไงเล่าทำไมไม่ทำลายมันซะล่ะมองไม่เห็นหรือไง ขอโทษนะฉันไม่ทันเห็น อ่าฉันแข็งแรงดีไม่จำเป็นต้องไปทุบตีอะไรหรอก หญิงสจริงคุณได้ยินเสียงเหมือนเฮอร์ต้ากำลังกัดฟัน บ่นพึมพำเล่นเกมก็ต้องทุบทุกอย่างที่นายเห็นไม่ใช่เหรอ Simulated Universe ไม่เหมือนกับโลกข้างนอก ไอเทมที่สร้างสามารถทำลายได้จะ drop Cosmic Fragment ซึ่งมันมีประโยชน์มากอย่างมากเลยล่ะเพราะงั้นตอนนี้ก็กลับไปทุบเจ้านั่นได้แล้วเฮอร์ต้าถอนหายใจ อุตส่าห์ให้เงินนายฟรีๆนายก็ยัง อ่านายก็รับไว้เถอะน่า ที่ ช่างกล้าสั่งฉันนะ ไหนดูสิ โอเคก็คือแต่ละสีนั่นแหละมาอืมทุบแม่งขาอ่อนทุบจากขาหลังด้วย มา
No manners, huh?
The truth of life and death. The sanctuary is but a vision.
จิ้ม ลวง
Break!
ตุยหนึ่ง
Stand down.
อืมเรียบร้อยตุยเย่ ไหนได้อะไรมา เมื่อตัวละครคอมโบ อะ มอบโล่ให้กับเป้าหมายในฝ่ายเรา ตัวเองจะได้รับโล่ไปด้วยโอ้ใช้ได้วะเนี่ย เหมาะ ไม่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้ดิเพราะว่าเราไม่มีตัวละครให้ไม่ได้เอาตัวละครให้โล่มา เปลือง เปลืองแล้วหนึ่ง เปลืองแล้วหนึ่ง
I've no interest in conflict.
Who invited you?
โอเค
Huh?
ไฟไม่ได้ใช้แฮะ มา
This is our chance.
มาโอเคตายสอง อันนี้แล้วกันเมื่อตัวละครสร้าง เอ่อ ดี เอ็ม จี Damage เหรอคือ เมื่อมีโอกาสเล็กน้อยที่จะทำให้ศัตรูเป้าหมายติดสถานะแช่แข็งเอามาด้วย คืออะไรห้องบอสเหรอ พื้นที่ระดับสูง
We need a strategy.
ว้าวพื้นที่ระดับสูงคือห้องบอสเหรอ ไหนดูสิ ฟาดเข่าอ่อน ระดับเข่าอ่อนเลยทีเดียว
Move carefully.
มาจิ้ม เอาสี่ด้วยสี่หนึ่ง
Everything is ordained by the stars.
สองเอาให้หมดอะ
Oh, stars, give these trailblazers your blessing!
สี่หนึ่งสองเอาทุกท่า
You know nothing of the weight. Survive or be destroyed. There is no other choice.
Rules are made to be broken.
มา ฟาดแบบหลังหัก เอาดีเอาตีเดี่ยวดีกว่าตีเดี่ยวแรงกว่านิดนึง ตัวนี้ไม่แพ้ไฟอ่ะไม่น่า หยิบไฟมาเลย
This is our chance.
มา มันไม่มีโล่ธาตุแล้วตีรัวๆได้
The truth of life and death. The sanctuary is but a vision.
มาจิ้มเอา แบบตัวแตก อืมไม่แตกเหรอ มาตีธรรมดาก่อน มาน่าจะจบแล้วมั้งเชท่าเนี่ยโอเคจบแล้ว มอยท่าระดับสามเมื่อเริ่มการต่อสู้ตัวละครได้รับโล่พิเศษ ซ้อนทับได้หนึ่งอัน โอเค reset ทุกๆสอง turn อ่าค่อนข้างมีประโยชน์กันโดนเปิดก่อน มา พื้นที่พักผ่อน ไหนให้ไปคุยกับเฮอร์ต้าแล้วก็คือตีของพวกนี้เพื่อรับแต้มต่างๆนะ อุปกรณ์ดาวน์โหลด อันนี้คือการจัดทีม ใช่ไหมมีใครอีกบ้างไม่มีแล้วเนาะ เอาตีนี่แหละลุย ไหนคุยกับเฮอร์ต้าหน่อย หุ่นเชิดของเฮอร์ต้าปรากฏตัวขึ้นใน Simulated Universe ก่อนหน้านี้จะจะใช้แค่เสียงสื่อสารกันเพราะครั้งนี้ผมมาเป็นตัวเป็นๆเลยทำให้คุณคาดไม่ถึงคุณมองเธอมองดูคุณด้วยสายตาไร้อารมณ์ ที่นี่คือพื้นที่พักผ่อนเป็นสถานที่ที่ให้นายได้พักผ่อน ใจ อ่าพักหายใจหายคอ ใน Simulated Universe ที่น่ากลัวแห่งนี้เราหวังว่าที่นี่จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต ฟื้น คืนชีพเพื่อนร่วมทีม ซื้ออุปกรณ์สื่อสวมใส่และก็ เสริมพลังพรต่างๆได้เฮอร์ต้าเอ่ยด้วยน้ำเสียง ปัดความรับผิดชอบนายสามารถมาเสริมพลังพรได้ที่ฉัน ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนายก็ลองหาเอาเองในห้องละกัน เสริมพลังพร ฉันจะได้ฟังก์ชันฉันอยากได้ฟังก์ชันพวกนั้นเสริมพลังพรกันดีกว่า อืมเฮอร์ต้าตอบรับอย่างขอไปทีในฐานะที่เป็นผู้ดูแลเกม ฉันมีสิทธิ์ทำให้พรของนาย ทรงพลังขึ้น ถึงขั้นเปลี่ยนเป็นแบบหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยโดยใช้ Cosmic Fragment จำนวนหนึ่งเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนไม่อย่างนั้นจะเก็บรวบรวม Cosmic Fragment พวกนั้นไปทำไมกัน มาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิด เปิดหน้าเมนูเสริมพลัง ก็คือเลือกเสริมพลังจากของที่มีอยู่เนาะ โอเคก็คือเลือกเสริมพลังได้จากตรงนี้โอเคเลือกไป อ๋อก็คือเลื่อนเป็นอันนี้ โอเคหมด ไปอันต่อไปได้ อืม น้องกลัวอะไรบ้างกลัวล้มเหรอ ก็ต้องเป็นสามเอาหนึ่งดีกว่าเอาหนึ่งตีดีกว่า
Fighting is meaningless.
มาแทงไปเลย
Scared yet?
อืม
<laughs>
Just a scratch.
Who will it be?
โอเค
Oh, stars, give these trailblazers your blessing!
โอเคเรียบร้อย ได้รับอะไรมา หลังจากตัวละครทำการโจมตีต่อเนื่อง จะ หน่วงเอฟเฟกต์ของศัตรูเป้าหมายโอเคเอาไป น้องแพ้อะไร น้องแพ้สอง โอเค เปลี่ยนเป็นจุดอ่อนด้วย มาไม่คิดอะไรแล้ว
Survive or be destroyed.
โอเคตายหมด ยกแก๊งละ
There is no other choice.
เอื้อไม่ตาย
The sanctuary is but a vision.
อ๋อพวกนี้ติดโลอยู่
Yeah.
โอเคเรียบร้อยหายนะหลังจากตัวละครใช้ท่าไม้ตายแล้วจะสุ่มทำให้ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว ได้ รับ จุดอ่อนน้ำแข็งโอเค อันนี้ไปไม่ได้ไม่มีอะไรให้ทุบแล้ว อ่าถ้าแพ้เยอะขนาดนี้เอาอันนี้ไปตีเลยดีกว่าไหม
Stay.
อืม
I've no interest in conflict.
โอเค เก็บไปตัวนี้ก่อน
Scared yet?
ไม่แพ้ไฟเลยพวกนี้
Hut.
มาฟาดยกแถบ เพิ่มแท็ก มันปั่นใครวะ
No manners, huh? Who will it be?
มา ปิ้วปิ้วปิ้วโอเคแตกหมด อันนี้ ไหนดูสิคืออะไรอ่ะ อีเวนต์ไปถึงพื้นที่อีเวนต์แล้วว่ะไปดูกันมีอะไรบ้าง ไหน มีอะไรด้วย อีเวนต์ อันนี้คือ อีเวนต์เหรอ ไหน Simulated Universe คุณเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เขาอายุประมาณ สามสิบ ปี หน้าตาธรรมดาสามัญ ท่อนบนสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวหนึ่ง ส่วนท่อนล่างใส่กางเกงเอี้ยมสีน้ำตาล เมื่อเขาเอ่ยพูดแววตาของเขาก็มองไปรอบๆ คล้ายกำลังหลบเลี่ยงบางอย่างอยู่ เออ ฉันอยากเพิ่มอีเวนต์แบบสุ่มให้เกมนี้สักหน่อยน่ะ จะได้สนุกขึ้นหน่อย เหมือนความเสถียรของอุปกรณ์อ่านคลื่นสมองจะมีปัญหานิดหน่อย ดังนั้นเอออีเวนต์ที่นายเจอในตอนนี้มันก็เลยซ้ำซากไปนิดขอโทษจริงๆนะ คุณกำลังพูดอะไร น่าเบื่อแค่ไหน ตัวอย่างเช่นผู้ชายคนนี้มองคุณ แล้วเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีงกงกเงินเงิน เอ่อตัวอย่างเช่น นี่เป็นอีเวนต์แบบสุ่ม และฉันก็เขียนรูปแบบของอีเวนต์ลงไป แต่ตอนนี้ Simulated Universe ยังไม่สามารถแปลงให้กลายเป็นเนื้อหาได้ในตอนนี้ นายก็เลยได้เห็นอะไรแบบนี้ยังไงล่ะ ขณะที่พูดร่างกายของเขาก็หายไปและประโยคหนึ่งที่ปรากฏขึ้นตรงที่เขาเคยอยู่ คุณได้พบกับอีเวนต์แบบสุ่มเลือก ได้รับ fragment จำนวนหนึ่ง สุ่มพรหนึ่งพรคุณไม่ต้องการ มา เอาพรมาหนึ่งอัน ไหน มาขอบคุณครับมันก็น่าเบื่อแบบนี้แหละ เสียงของผู้ชายพูดขึ้นมา ราวกับเขารู้สึกผิดมากเลย เอาเถอะฉันเข้าใจ อืม ยังพอเปิดรับได้เมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จเหรอ ก็หวังว่าจะซ่อมได้เร็วๆ ผู้ชายคนนั้น เอ่ยด้วยความจริงใจ ฉันอยากให้นายได้เล่นอย่างสนุกจริงๆนะ เออฉันต้องขอโทษอีกครั้งด้วย สิ้นสุด What the hell ไปต่อเถอะ มาเขตพักผ่อนเมื่อกี้ฉันเจอใครอ่ะ ไหนบอกหน่อยสิเมื่อกี้ฉันเจอใคร คุณได้เจอกับเฮอร์ต้า เธอมีท่าทีเอื่อยเฉยสบายๆ และมองมาที่คุณอย่างไร้อารมณ์ ยินดีด้วยมาถึงตรงนี้ได้ ก็ไม่ใช่ง่ายๆเลย เฮอร์ต้าพูดอย่างขอไปที ถ้านายมี Cosmic Fragment เหลือเยอะ ก็เอาทั้งหมดมาเสริมพลังพรของนาย กับฉันได้เลย ไม่งั้นจะไม่มีโอกาสให้ใช้แล้วนะ มา อ่าเสริมตรงนี้แล้วกัน โอเคไม่มีปัญหา เต็มหมดแล้ว โอเคไม่เป็นไร ไปลุยต่อเลยห้องบอสแล้วพื้นที่บอส อูลาล่าโอเคน้องแพ้ไฟน้ำแข็ง ลม ไม่แพ้ลุงอ่ะ เอ้าทำไมไม่บอกว่าไม่แพ้ลุง ไอ้นี่ เฮ้ยเอาสามดีกว่า ย่า
This will strengthen our position.
นี่เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีก่อนเข้าตีด้วย อ๋อ สี่ สอง
Everything is ordained by the stars. Oh, stars, give these trailblazers your blessing.
มาเพิ่มพลังแล้วเข้าบวก
Rules are made to be broken.
เอาให้แม่งโดนสองตัวแหละ
Move carefully. The truth of life and death. The sanctuary is but a vision.
มาเอานี่ไปกิน
Who invited you?
อันนี้เป็นตัวหลัก
Let's begin. You know nothing of the weight behind this power.
มา เอาทั้งหมดแล้วแหละ
Survive or be destroyed. There is no other choice.
อื ม
Let's go.
เฮ้ยไม่ตีผิดตัวไม่นะ
Fighting is meaningless.
Scared yet?
โอเค
Huh?
Leave it to me.
เดี๋ยวนั้นผมเลือกผิดเหรอ
Careless.
เอาออกทีละตัวก่อนดีไหมเนี่ย
Let's begin.
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องอันนั้นวะ เอาอัตโนมัติไปก่อนเลยแล้วกัน ผมไม่รู้จะเล่นยังไงวะไฟเนี่ย
The sanctuary is but a vision.
เฮ้ยทำไมเล็งตัวเนี่ย
This
ไม่เป็นเล็งตัวอื่นนะโอ้ ไม่ทันแล้ว
Oh, stars, give these trailblazers your blessing.
อันนี้
Rules are made to be broken.
ดูสิบอทมันจะทำให้เราชนะได้ไหมโอเคตายหนึ่ง
That won't stop me.
มันน่าจะมีปัญหาน่าจะชนะอยู่แหละ
Who will it be?
น่าจะ ชนะอยู่แหละ
Survive or be destroyed.
เสียไป หนึ่ง
There is no other choice.
พวกตัวธาตุลมมันค่อนข้างบางด้วย โอ้ยมันสาดอีกแล้วสาด skill ไม่หยุดเลย
Oh, stars, give these trailblazers your
นี่เนี่ย โอเคยังยังพอชนะมาได้อยู่
The galaxy is vast beyond compare.
ยังพอชนะได้อยู่ แอบยากๆอยู่เลย โอเคมา ออกจาก Simulated Universe นี่ มาได้อะไรมาบ้าง โอเคแปดร้อยแต้มเรียบร้อย ได้เล่นเวอร์ชั่นทางการแล้วเป็นยังไงบ้างถ้ารู้สึกว่าง่ายไปก็สามารถท้าทายโลกใบต่อไปได้นะ ได้ยินว่าระดับความยากจะสูงขึ้นนิดนึงและศัตรูก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วย อะไรสคาลัม บอกว่า ตามต้นแบบของเขามีโอกาสถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นายจะแพ้ในการท้าทายครั้งแรกแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไร นายผ่านด่านได้อยู่แล้ว พวกเธอคิดจะทำวิจัยเรื่องเทพดาราจริงๆใช่ไหม ฉันว่ามันชักจะเหมือนเกมเข้าไปทุกทีแล้วนายพูดอะไรน่ะเป้าหมายของพวกเรา จะไม่เปลี่ยนแปลงหรอก ตอนนี้รีบไปเตรียมตัวเถอะ มา เขียนแกลเลอรี่ให้ดูด้วยว่าเปิดการ์ดอะไรมาใหม่ โอเครับมา โอเค ไหนดูสิ รับมาให้หมด โอเค สำเร็จ ตอนนี้ quest อันนี้สำเร็จแล้วเนาะ อันนี้คือต้องรอก่อนเนาะ ต้องเสร็จสิ้น ภารกิจบุกเบิกโอเค ถึงจะเล่นได้โอเค เอาแล้วนะวันนี้ quest ก็จบหมดแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบาย